เราอันอันใส่ใส่
อ่ะ ได้ครับ
เอาบอกว่าอันจินตลามาอัน
อันนี้ อันนี้หมวกใครครับ
หมวกพี่หมีครับ
ครับครับ
มา
เอาเลย
ไปเดี๋ยวหัวกุลิ
ไอ้ตำตำเตี่ยลงตำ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 กะเตี่ยลงตำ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 กะเตี่ยลงตำตำตำกะตำกะจันว่าลูกบ่ขึ้น
พี่จินครับ พี่จิน พี่จินครับ พี่เจนครับ
ไม่อย่างนี้
อันท่านบ่มีเวียกมามายกอันนี้ซอยผมนะครับท่านยกขึ้นไปทั้งพุ่นไหมครับ
โอ้ยสิตายจะบดสูโอ้ย
นี่ไหมครับ
เฮ็ดงานกับเมียแล้วเป็นหยังจะบ่ยกเองทีมงานไปใส่เบิด
เบาๆนึงเด้ครับนี่
ใส่เบิ่งกันน่ะ โอ้ยังว่าท่านยกป๊าดทีมงานน่ะเพชรก็ขี่คานแท้เดี๋ยวเบิ่งกัน มันหนักอีหลีติเอาทีมงานน้ำเพชรไปใส่เบิด
เพิ่นพากันไปเบิดเลยเด้ครับยังแต่ผมนี่อยู่นี่นะ
เป็นอย่างเธอก็จะบ่ให้เขาหามซอยวันเถอะ
อ๋อฝากได้ด้วยจ้ะ
เอามาพอดีเจ้านายเจ้านายขา
พอดีว่า พอพอพอดีว่าบ่ว่างจ้า ว่าเป็นยัง มามาแม่
ขี่ข้านขี่
เฮ้ยเอาพี่จิน พี่จินขนของช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณมาก พี่ขอบคุณมาก อุ้ย
น้ำเพชรยางเบิดมือแล้วได้เอื้อยนั่นเป็นหยังเขาบ่คนเอาวันเถอะขี่ข้านขี่ข้านอย่าไปใส่อีกเด้อน้ำเพชรน่ะก็สิคนให้เพิ่นเพราะว่าบ่ได้จ้างเงินเพิ่น
ไปเดินเลยค่ะ ไป
โอ๊ยโอ๊ย
หนักอีดีด้วยแม่ แม่ว่าสุดยอด
เขาแกล้ง
เด็กดี
ไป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 ขอบคุณค่ะ
เอ มาเดินหนูถือกล้องก็ได้